อ่ะมิงกระบาพ่อเลี้ยงออร์แกนิกสวัสดีครับพ่อเลี้ยงกำลังพามาดูนะครับวิธีการต่อท่อน้ำนะครับแบบง่ายๆนะครับ
เนี่ยเนี่ยต่อตรงนี้มัน
อันนี้ต่อสำหรับทางลงนะครับ ไม่ได้ใช้แรงดันใด ๆนะครับ เพราะว่าที่น้ำมานั่นคือมาจากภูเขานะครับ แค่ต่อน้ำลงไปเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆโดยใช้ท่อ PVC และท่อ PE ความจริงถ้าจะซื้อข้อต่อของ PE เนี่ยมันราคาแพงมากเลยครับ ตัวนี้มัน สอง นิ้วเนี่ยตกชุดหน้าละประมาณสัก สี่ร้อย บาทนะครับ แต่พอเลี้ยงต่อแบบง่ายๆ โดยใช้ไฟลนนะครับ ท่อ PVC แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ
เล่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 อยู่เลยเดี๋ยวเปลี่ยน
เอาดันเข้าไป ดันให้สุด ดันให้สุด <laughs> เอาได้หนึ่งข้างแล้วครับ ก็ต้องมาทำอีกหนึ่งข้างนะครับ เพราะว่ามันมีซ้ายกับขวาเนาะ เอาแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นะครับ คือมันต้องพอดีอ่ะ สรุปแล้วนะครับ ตรงหัว <laughs> ตรงนี้มันมันแตกนะครับ มันก็ต้องตัดแล้วก็ทำการเจียใหม่นะ เจียให้มนๆนิดนึงครับ เราจะได้ดันท่อเข้าไปได้ง่าย ๆนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็เอาดันเข้าไป ดันเข้าไป
ยังเลย
อ่าพี่ดันน้องจับไว้
ยังเลยเบียร์บูยังไม่
<laughs> อันนี้เป็นสามีภรรยากันนะครับ